สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องดูดวงกับ ฐิติ ช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับเป็นการดูดวงและพยากรณ์นะครับโดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ ทาโร่ครับ แล้ววิธีการดูดวงทางช่องดูดวงกับฐิติเนี่ยนะครับเป็นเสมือนหนึ่งว่านะครับคุณมานั่งดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับผมจะเปิดไพ่คุณดูทีละใบทีละใบอธิบายให้คุณฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าคุณจะเข้าใจนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงเวลานั้นๆนะครับ วันนี้นะครับเป็นคิวการพยากรณ์นะครับหรือดูดวงนะครับทั่วไปนะครับของคนราศีเมถุนนะครับประจำเดือนสิงหาคม 2564 นี่นะครับ คุณราศีเมถุนคุณเป็นเหมือนผมไหมครับผมก็เป็นราศีเมถุนเหมือนกันนะครับ รู้สึกไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีแต่เรื่องร้ายๆเรื่องซวยๆนะครับใช้คำนี้นะครับเข้ามาในชีวิตเรานะครับเรานี่คือในฐานะคนที่เกิดราศีเมถุนเหมือนกันนะครับ แล้วไอ้ความเรื่องร้ายๆเรื่องซวยๆเมื่อไหร่มันจะหมดไปนะครับ ในเดือนสิงหาเนี่ยนะครับหน้าไพ่ของคุณเมถุนนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับที่จะทำนายนี่นะครับ ขึ้นไพ่ใบนี้ครับ ไพ่8ดาบครับ ไพ่10ดาบครับ แล้วก็ไพ่เดทครับ โอ้โห และเดือนนี้สิงหาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็คนเมถุนก็ซวยๆหรือไม่เจอเรื่องไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับเดือนนี้มาเจอเพชรไพ่ดาบไพ่เดทเนี่ยนะครับแล้วจะดีได้ยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับขึ้นไพ่ดาบไพ่เดทขึ้นมานะครับชีวิตเราจะเป็นยังไงนะครับชาวเมถุน คุณเมถุนครับ ไพ่ใบแรกของคุณของผมด้วยนะผมก็เป็นเมถุนด้วยนะครับได้ไพ่ใบนี้ครับ Judgment ครับ ไพ่ Judgment มันหมายความว่ายังไงนะครับปกติผมนะครับผมแปลส่วนตัวนะครับก็คือไพ่ประเภท ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับเป็นแบบตรงกรรมกงเกวียน เกี่ยวกับไพ่ใบนี้เหมือนธรรมะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นนะครับถ้าเราทำดีเราก็จะได้ผลตอบแทนของการกระทำดีนะครับถ้าเราทำชั่วเราก็มักจะได้ผลตอบแทนของการกระทำชั่ว อ่ะเดี๋ยวเราก็ดูแล้วกันนะครับคุณเมถุนรวมทั้งผมด้วยนะครับว่าเดี๋ยวหน้าไพ่ต่อไปและเรื่องราวเนี่ยมันจะออกมายังไงนะครับว่าเราจะได้ผลดีหรือจะได้ผลชั่วไอ้ผลร้ายกันนะครับเอามาดูกันนะครับ ไพ่ที่ขึ้นข้างๆเนี่ยนะครับก็เป็นไพ่นี่นะครับ8ดาบครับโอ้โหเห็นแล้วก็เหนื่อยนะอย่างที่ผมโชว์ให้ดูนะตะกี้โชว์ให้ดู3ใบนะมีไพ่8ดาบไพ่10ดาบแล้วก็ไพ่เดทนะครับ ไพ่8ดาบมันก็หมายความว่ายังไงนะครับปัญหาหรืออุปสรรคหรือเรื่องราวเลวๆร้ายๆนะครับต้องใช้คำนี้นะครับเรื่องเลวๆร้ายๆและเป็นเรื่องใหญ่ที่ซีเรียสนะครับเพราะว่าถ้าไม่ซีเรียสไม่เรื่องใหญ่นะครับไอ้ไพ่ประเภท8ดาบ10ดาบไพ่เดทมันก็ไม่ขึ้นมานะครับมันจะเป็นขึ้นมาเป็นแบบปัญหาเล็กๆมันจะขึ้นไพ่ใบอื่นขึ้นมาแทนนะครับแต่นี่ไพ่ใบดาบขึ้นมาเนี่ยนะครับแสดงว่าเราในฐานะชาวเมถุนเนี่ยนะครับมีเรื่องราว ร้ายๆที่ไม่ดีนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือหาทางออกไม่ได้ครับนี่ครับโอ้โห แล้วถามว่านะครับหลังจากเดือนนี้นะครับหาทางออกไม่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ผมลองเปิดไพ่ขยายนะครับอธิษฐานนะครับขอไพ่นะช่วยบอกนิดนึงนะไพ่ขยายใบนี้นะมันมีเรื่องอะไรเลวๆร้ายๆอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตหลังจากนี้นะครับแล้วที่มันหาทางออกไม่ได้มีอะไรบ้างช่วยบอกหน่อยนะ ผมเปิดไพ่ขยาย3ใบนะครับ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Strength ครับ ไพ่ใบที่2เนี่ยนะครับเป็นไพ่ The Magician ครับ และเป็นไพ่ใบที่3นี่เป็นเด็กถือถ้วยนะครับ ผมแปลอย่างนี้นะครับคุณเมถุนนะครับรวมทั้งผมด้วยนะ ไพ่มันบอกว่านะครับ เกี่ยวกับการจะหาทางออกนะครับของชีวิตในช่วงนี้เนี่ยนะครับ มันต้องใช้1นะครับความเข้มแข็งนะครับ Strength หมายถึงความเข้มแข็งความอดทนนะครับ2ก็หมายถึง The Magician ก็หมายถึงความฉลาดเฉลียวต้องใช้สติปัญญานะครับจะหลุดพ้นจากปัญหาได้ต้องใช้สติปัญญานะครับ หลังจากที่ใช้ความอดทนความฉลาดเฉลียวนี่นะครับ ความสุขมันถึงจะตามมาครับนี่นะครับความสุขเล็กๆนะครับไม่ใช่ความสุขใหญ่นะครับอย่าคิดมากนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นความสุขใหญ่แค่ความสุขเล็กๆจะตามมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเป็นให้เราเนี่ยคิดไม่ออกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมเจอไพ่5ไม้เท้านะครับในดวงของเรานะครับชาวเมถุนเนี่ยนะครับ ไพ่5ไม้เท้ามันหมายความว่ายังไงนะครับหลักๆก็หมายถึงความขัดแย้งนะครับเริ่มจากที่ทำงานเลยไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับก็ขัดแย้งมันตั้งแต่นะครับหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานลูกน้องนะครับทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องคู่แข่งการแข่งขันก็ได้นะครับกลับมาบ้านก็อาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวก็ได้นะครับทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูกนะครับหรือถ้ายังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกับเพื่อนๆเป็นไปได้เลยนะครับแต่ไม่ว่านะครับคุณจะทะเลาะกับใครทะเลาะยังไงนะครับ ผมว่านะครับไอ้เรื่องราวทะเลาะขัดแย้งนะครับมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะครับเพราะไพ่10ดาบนะครับขึ้นมาประกบแค่กับไพ่ใบนี้เลยนะครับ ก็หมายความว่านะครับเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยนะครับเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะครับแล้วผลกระทบมันเนี่ยนะครับก็ใหญ่โตเช่นเดียวกันนะครับผลกระทบกับชีวิตเราเนี่ยนะครับในฐานะคนเมถุนเนี่ยนะครับก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับ แต่นะครับอีกเซนส์หนึ่งนะครับของไพ่10ดาบนะครับนอกจากมันจะหมายถึงนะครับเหตุการณ์เลวๆร้ายๆนะครับแล้วพอมันประกบกับไอ้ไพ่5ไม้เท้ามันก็ยิ่งมีบอกว่าไอ้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันเลวร้ายนะครับ แต่อีกเซนส์หนึ่งนะครับของไพ่10ดาบนี่นะครับมันก็บอกหมายความว่านะครับมันเป็นการจบครับ มันหมายถึงการจบลงของปัญหานะครับแต่วิธีการจบของปัญหานะครับของแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะครับจะจบแบบไหนจะจบแบบ ในรูปหรือจบแบบไหนนี่นะครับ ก็ไปจินตนาการกันเองนะครับแต่ต้องบอกนะครับมันจบนะครับ ผมก็เลยเปิดไพ่ขยายนะครับขึ้นมาดู3ใบนะครับว่าหลังจากที่มันจบไปแล้วเนี่ยนะครับเหตุการณ์ต่างๆความทะเลาะเบาะแว้งซีเรียสต่างๆเนี่ยนะครับมันจบไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมี สิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตพวกเราบ้างนะครับเราในฐานะชาวเมถุนเนี่ยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับที่ผมเจอนะอันนี้เป็นไพ่ขยายนะเปิด3ใบขยายไพ่10ดาบเนี่ยนะก็คือ ไพ่นี้ครับ ไพ่ The Wheel of Fortune ครับ ไพ่ที่2ก็คือ King ถือเหรียญนะครับKing ถือเหรียญนะครับ ไพ่ใบที่3ก็คือ2ไม้เท้าครับWheel of Fortune เนี่ยนะครับมันก็หมายความว่านะครับทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับจะเข้ามานะครับเห็นไพ่ใบนี้ก็นึกถึงทรัพย์สินเงินทองนะครับมรดกพวกมรดกนะครับพวกทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์รายได้จากพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ แล้วคิงถือเหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่านะครับต่อจากนี้ไปนะครับเรามีโอกาสนะครับจับเงินก้อนโตเลยนะครับคิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะครับ แล้วนะครับต่อจากนั้นเป็นยังไงนะครับเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับมีรายได้เข้ามานะครับมีโอกาสนะครับมีรายได้เข้ามาหลายทางนะครับมีโอกาสนะครับที่จะมีใครหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรานะครับหรือแม้กระทั่งนะครับดวงเดินทางนะครับไปติดต่อลูกค้าในต่างแดนหรือจะมี business partner ในต่างแดนก็เป็นไปได้เลยนะครับแสดงว่าหลังจากนะครับไอการจบลงของไพ่ จบลงนะครับด้วยไพ่10ดาบเนี่ยนะครับมันก็มาถึงเลยครับ ทรัพย์สินเงินทองนะครับ ทรัพย์สินเงินทองนะครับมรดกนะครับเงินจำนวนมากๆนะครับ แล้วหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับโอเคกลับมาไพ่ปัจจุบันนะตะกี้เป็นไพ่เสริมที่ผมเปิดให้3ใบนะกลับมาสู่ไพ่ปัจจุบันนะครับเพราะว่าหลังจากไพ่เดทขึ้นมานะครับไพ่ปัจจุบันที่มันขึ้นเนี่ยนะครับใน10ใบที่เราเปิดกันเนี่ยนะครับ ก็มีไพ่นี้ครับ ไพ่8เหรียญครับ8เหรียญเนี่ยนะครับเหรียญมันก็หมายถึงทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี่ยนะครับของมีค่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ8เหรียญมันก็หมายถึงนะครับ เราเนี่ยนะครับเราในฐานะคนเมถุนนะครับเริ่มจะสร้างงานสร้างเงินได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยครับเรื่องการงานเรื่องการเงินเนี่ยมันอาจจะขัดสนนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีความรู้ความสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองเข้ามานะครับได้เลยนะครับไพ่นี้ดีมากๆเลยนะครับปกติอย่างนี้นะครับถ้าคุณผมให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงเนาะกรณีที่คุณอยากจะแบบเปิดร้านหรือทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยนะครับปกติเนี่ยต้องได้ตั้งแต่7เหรียญขึ้นไปนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะครับถ้าได้ต่ำกว่า7เหรียญขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าผมแนะนำนะว่าไม่ควรจะทำธุรกิจส่วนตัวนี่เราได้8เหรียญนะครับเราชาวเมถุนเราได้8เหรียญก็หมายความว่าไปรับจ้างนะครับเป็นลูกจ้าง พนักงานบริษัทก็ได้นะครับหรือเปิดธุรกิจของตัวเองก็ได้นะครับเพราะมีไพ่ตั้ง8เหรียญเลยนะครับ แล้วหลังจากที่ไพ่8เหรียญมันก็เป็นไพ่ใบนี้ครับ10เหรียญครับ10เหรียญมันหมายความว่ายังไงนะครับความหมายที่1นะครับหมายถึงทรัพย์สินเงินทองจำนวนมากเลยนะครับความหมายที่2ก็หมายถึงว่าเราสามารถทำธุรกิจกับครอบครัวได้เลยนะครับถ้ามีสามีภรรยาก็ทำธุรกิจด้วยกันได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะตะกี้ถ้าเรามีไพ่ตั้งแต่7เหรียญขึ้นไปเนี่ยเราทำธุรกิจส่วนตัวได้เลยนะครับอันนี้เราก็ทำธุรกิจแบบครอบครัวได้นะครับหรือทำแบบพี่ๆน้องๆหรือช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำก็ได้นะครับแล้วเซนส์อีกอย่างหนึ่งของไพ่ใบนี้นะครับก็เกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายขายบ้านนะครับเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับอ่ะมันก็สอดคล้องนะตะกี้ผมเปิดไพ่ขยายไอ้ไพ่10ดาบเนี่ยเราก็ได้ Wheel of Fortune นะไอ้ไพ่นี้มันก็หมายถึงพวกอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับก็หมายความว่าคุณเมถุนนะผมอยากจะบอกนะคุณเนี่ยมีดวงทำอสังหาริมทรัพย์เลยนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะตอบโจทย์นะครับที่ตะกี้ผมเปิดไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยนะครับว่าเป็นไพ่เดี๋ยว เป็นไพ่ Judgment เนี่ยนะครับแล้วก็บอกคุณว่านะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราก็มาลุ้นกันนะที่ผมบอกเนาะเราลุ้นกันนะครับว่าคนเมถุนมันจะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วขนาดไหนนะครับก็ไพ่มันก็ปรากฏแล้วนะครับว่าเราคงทำดีอะเนาะที่ผ่านมาเราคงจะใส่บาตรไปเยอะเนาะ ตอนนี้ไอ้เรื่องร้ายๆนะครับเรื่องร้ายๆทะเลาะเบาะแว้งร้ายๆซีเรียสนะครับมันจบไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่จบเนี่ยเราอาจจะน่วมไม่ใช่แบบนี้ทีมันต้องเป็นไพ่เดี๋ยวผมหาก่อนอ่ะต้องเป็นไพ่10ดาบเราอาจจะน่วมนิดนึงนะแต่จบไปแล้วนะครับจบไปแล้วหลังจากนั้นเราก็มีเงินเงินทองทองเข้ามานะครับเริ่มจาก8เหรียญก่อนหลังจากนั้นมันก็พัฒนาเป็น เป็น10เหรียญ เป็น10เหรียญนะครับก็แสดงว่านะครับที่ผ่านมาทำบุญกุศลไว้เยอะนะครับ อ่ะ แล้วหลังจากนี้เป็นยังไงนะครับเหลือไพ่อีก4ใบนะครับหลังจากนี้นะครับไพ่จะแนะนำว่ายังไงนะครับ ไพ่ขึ้นมาเป็นใบนี้ครับเป็นพระราชินีถือดาบครับ ก็หมายความว่ายังไงนะครับมีพระราชินีถือดาบขึ้นมาเนี่ยนะครับก็หมายความว่านะครับเราต้องใช้ความอดทนต่อไปนะครับถึงแม้เรื่องร้ายๆเนี่ยมันจะผ่านไปแล้วแล้วก็ผ่านไปแบบเราสะบักสะบอมเริ่มจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วนะครับแต่เราก็ยังต้องใช้ความอดทนนะครับเพราะว่าจะต้องบอกคุณเมถุนนะครับเรื่องร้ายๆเนี่ยมันยังไม่หมดไปนะครับมันแค่หมดไปยกหนึ่งเดี๋ยวยกใหม่มันก็ตามมานะครับงั้นอดทนไว้นะครับอดทนให้เหมือนควีนนะครับอาจจะไม่ต้องอดทนถึงคิงเนี่ยนะครับแค่ควีนก็พอนะครับ หลังจากนั้นนะครับดำเนินชีวิตด้วยความฉลาดหลักแหลมขยันขันแข็งกระตือรือร้นนะครับแล้วที่สำคัญนะครับต้องมั่นใจด้วยนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับว่า หนทางข้างหน้าเนี่ยนะครับคุณเมถุนถึงแบบพยายามจะเน้นว่าในเดือนนี้ผมพยายามเน้นว่าไอ้เรื่องร้ายๆจบไปแล้วนะครับแต่นะครับก็ยังมีระลอกใหม่เข้ามานะครับงั้นอย่างที่บอกนะครับไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยนะครับจะบอกว่าให้ใช้ความฉลาดหลักแหลมความเก่งนะครับความกระตือรือร้นความขยันขันแข็งนะฝ่าอุปสรรคไปได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับอุปสรรคก็ยังเข้ามานะครับคุณเมถุนอุปสรรคกับเมถุนนี่เป็นของคู่กันเลยนะครับเพราะว่าก็ยังมีเรื่องเลวๆร้ายๆนะครับมานะครับแล้วมาแบบฉับพลันเลยนะครับมาแบบควบม้าเข้าใส่เลยนี่ครับเป็นไพ่นี่นะครับ อัศวินถือดาบนี่นะครับก็เป็นไปได้นะครับถ้าเราทำธุรกิจอย่างที่ผมบอกนะครับดวงเมถุนเนี่ยนะครับทำธุรกิจได้นะครับเพราะว่าทำธุรกิจส่วนตัวได้เพราะว่ามีไพ่8เหรียญขึ้นมาเนี่ยนะครับทำธุรกิจส่วนตัวได้นะครับตอนนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเจอนะครับโควิดนะครับผลกระทบของโควิดเนี่ยเล่นงานเราก็ได้นะครับ แล้วมาดูไพ่สรุปในเดือนนี้นะครับของชาวเมถุนเนี่ยนะครับในเดือนสิงหาคม 2564 นะครับไพ่สรุปนะครับเป็นไพ่เดทครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไพ่เดทขึ้นมาหรือไพ่10ดาบขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็แปลความหมายได้ประมาณว่ามันเรื่องร้ายๆเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแบบเรื่องร้ายๆมาแต่มันจะจบนะครับแต่ก็ต้องเน้นนะครับจะจบแบบไหนเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของท่านนะครับแต่ต้องบอกว่านะครับการจบนี้ก็คงจะจบแบบรุนแรงร้ายแรงนิดนึงครับแต่เซนส์ของไพ่เดทเอยไพ่10ดาบเอยนี่นะครับจบแน่นอนครับ เพราะว่าอะไรนะครับไพ่เป็นไพ่สรุปนะครับผมลองเปิดไพ่ขยายของไพ่สรุปนะครับว่าถ้าไพ่สรุปใบนี้ขึ้นมานะครับผมเปิดไพ่ขยายเนี่ยอีก2ใบเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่านะครับไพ่2ใบที่มันขึ้นนะครับมันเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าใบหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นไพ่ Justice อีกใบหนึ่งนะครับก็หมายความว่านะครับนับจากนี้นะครับเราเริ่มทำการทำงานนะครับได้แล้วนะครับกิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับไปเรื่อยๆได้เลยนะครับไอ้ที่ผ่านมาร้ายๆเนี่ยนะครับก็จะผ่านไปนะครับ แล้ว Justice ขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าท่านเคยนะครับทะเลาะเบาะแว้งแล้วไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยนะครับต่อจากนี้นะครับความยุติธรรมก็จะมาหาท่านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โดยรวมๆก็อาจจะพูดได้อย่างนี้นะครับคุณเมถุนนะครับเรื่องร้ายๆกำลังจะผ่านไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องย้ำนะครับไอ้เรื่องกำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับแต่ผลของมันเนี่ยครับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะครับ ตามหน้าไพ่อ่ะ10ดาบหรือไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นตามสภาพนั้นนะไม่พูดเนาะเดี๋ยวหาว่าปากไม่ดีนะครับแต่ว่า มันก็จะจบผมเน้นเลยนะครับมีไพ่เดทขึ้นมาไพ่10ดาบนะครับย้ำเลยนะครับปัญหาต่างๆจบกำลังจะจบเลยนะครับแต่ก็ยังบอกนะจบแบบไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่า วิบากกรรมพวกนี้นะครับมันก็อาจจะจบไประลอกหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันระลอกใหม่มันก็มีเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าผมเนี่ยนะครับ ลองเปิดไพ่เพิ่มนะครับอีก5ใบ อีก5ใบนะครับดูว่าดวงชะตาเราในฐานะคนเมถุนด้วยกันเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนับจากวันนี้นะครับ มันได้ไพ่ใบนี้ครับ2ถ้วยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู2ถ้วย ได้ไพ่3ดาบ ได้ไพ่7ดาบ ได้ไพ่พระสังฆราชนะครับ แล้วก็นี่ครับไพ่4เหรียญครับ มันหมายความว่ายังไงนะครับไพ่พวกนี้นะครับก็หมายความว่านะครับหลังจากนี้นะครับเรา ไม่ว่าคุณจะมีคู่รักนะครับพบรักกับใครสักคนหรือทำธุรกิจแล้วมีคนสนับสนุนธุรกิจดำเนินไปด้วยดีนะครับในหน้าที่การงานนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักเรื่องการงานก็แล้วแต่ก็ระวังนะครับเรื่องความผิดหวังไว้นะครับเพราะว่า มันมีไพ่ดาบขึ้นเนี่ยนะครับแสดงว่ามันมี ใครสักคนนะครับเข้ามาทำอะไรลับๆล่อๆข้างหลังคุณนะครับเข้ามาทำอะไรช่อขนช่อโกงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องการเงินนะครับมีเข้ามาแน่นะครับเพราะว่ามันมีไพ่นี้เข้ามานะครับอย่างที่บอกนะ ความรักกำลังจะดีธุรกิจกำลังจะดีนะครับ ก็ไม่เกิดเรื่องร้ายๆเลวร้ายๆก็แล้วก็ไอ้ต้นเหตุมันก็มาจากคนช่อฉนคนคิดไม่ดีคนขี้โกงนะครับ แต่นะครับคนเมถุนไม่ต้องห่วงนะครับมีไพ่พระครับไพ่สังฆราชด้วยนะครับเป็นพระใหญ่นะครับคุ้มครองนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับคนเมถุนเดือนนี้นะครับ ดวงแข็งโป๊กเลยนะครับเพราะอย่างนี้ผมเปิดไพ่นี่ครับเป็นไพ่พระสังฆราชแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องร้ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าไพ่มาแนะนำนิดนึงนะครับยังไงก็เก็บเงินเก็บทองสักนิดนึงนะครับตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับโควิดไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะครับ ก็โอเคก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับเน้นอีกทีนะครับคุณเมถุน ต้องบอกงี้นะครับเรื่องร้ายๆกำลังจะผ่านไปเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาแต่เรื่องดีๆก็เข้ามาไม่นานแล้วครับเดี๋ยวเรื่องร้ายๆก็กำลังจะเข้ามาระลอกใหม่นะครับก็ตั้งสติไว้ให้ดีนะครับ ก็ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วถ้าอยากสนับสนุนช่องนี้ผมก็ฝากได้ที่บัญชีไว้ข้างล่างนะครับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ